ผมเป็นผู้สืบทอดกิจการร้านนางเลิ้งอ๊าร์ตรุ่นที่สามนะครับชื่อชาวลิตเสือสง่า ตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ร้านเริ่มต้นในสมัยคุณลุงนะครับชื่อนายบ่อยหยุ่นแซ่งเหี่ยว นะครับเป็นคนแรกและต่อมาคุณพ่อแล้วก็มาผมเป็นรุ่นที่สาม ร้านดำเนินการมาร่วม เก้าสิบ ปีนี้ ที่อยู่มาได้ก็เพราะว่าเรามีการทำล็อกเก็ตที่ทำด้วยมือเราจะทำขั้นตอนทุกอย่างด้วยการ handmade การระบายสีการลงรายละเอียดของเราเนี่ยจะรักษาคุณภาพเหมือนเดิมตั้งแต่สมัยคุณลุงเปิด กิจการเราของเราถึงได้อยู่มายาวได้ขนาดนี้ครับ ร้านเปิดสมัยแรกๆก็ เราถ่ายรูปอย่างเดียวตอนหลังคุณลุงได้เห็นงานล็อกเก็ตที่ในวังอะครับสมัยรัชกาลที่ห้าทรงทำล็อกเก็ตมาจากอิตาลีแล้วก็มีข้าราชการไทยชั้นผู้ใหญ่ก็เริ่มมาสนใจทำก็มาติดต่อทางร้านคุณลุงก็เลยคุณลุงก็รู้เรื่องรู้เรื่องภาษาอังกฤษพอสมควรรู้เรื่องส่งเข้านำออกสมัยนั้นท่านท่านก็เลยคิดว่าจะรับงานจากข้าราชการไทยสมัยนั้นนะฮะส่งอิตาลีทำแล้วกลับมา ก็ทำอยู่ได้พักหนึ่งท่านก็คิดว่าน่าจะทำเองท่านก็ได้ศึกษาและมาทดลองทำในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จและแต่นั้นทางร้านก็เป็นผู้ริเริ่มทำล็อกเก็ตหินในเมืองไทยเป็นเจ้าแรกครับการทำแรกๆก็ประสบความสำเร็จดีนะครับเพราะว่าคนสมัยโบราณพวกข้าราชการไทยนิยมทำนะครับเอาไว้ห้อยคอให้ลูกหลานส่วนมาสมัยใหม่ๆนี่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็ลดความนิยมลงเพราะการเพราะข้าราชการไทยน้อยลงครับเปลี่ยนสมัยการปกครองมาก็เริ่มทำน้อยลง ถ้าเป็นเทียบระหว่างล็อกเก็ตหินสมัยก่อนกับสมัยนี้ก็ สมัยนี้ก็จะมีลักษณะคือดีขึ้นเราจะผสมผสานระหว่างรูปรูปถ่ายกับรูปวาดสมัยก่อนล็อกเก็ตใหม่ๆต้องวาดอย่างเดียวเลยคือวาดเหมือนเหมือนภาพวาดเลยแต่ของเราเริ่มมาจะประยุกต์รุ่นสองก็คือจะมีการถ่ายโครงขึ้นมาก่อน ถ่ายโครงภาพขึ้นมาและส่วนโครงภาพให้เป็นลักษณะภาพร่างขาวดำส่วนรายละเอียดต่างๆเราก็ใช้ระบายอยู่เหมือนเดิมจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังทำแบบเดิมอยู่ครับ แต่เดี๋ยวนี้ล็อกเก็ตได้พัฒนาไปถึงขั้นที่ว่าทำจากคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับสกรีนได้ลงไปในเนื้อล็อกเก็ตหิน ลูกค้าที่ทำงาน handmade ที่ระบายมือนี่ก็จะน้อยลงมากฮะเพราะราคามันจะสูงกว่าล็อกเก็ตที่ทำจากคอมพิวเตอร์หรือสกรีนฮะ ก็ทำเฉพาะผู้ที่ลูกค้าต้องการงานศิลปะรุ่นเก่า ก็ยังมีอยู่ฮะเป็นค่อนข้างลูกค้าเกรดสูงหน่อย อ๋อทางร้านคืองานงานงานระบายเป็นงานที่ทำได้น้อยฮะเพราะฉะนั้นเราเราจะไม่ค่อยโฆษณาทางทางด้านออนไลน์แล้วแต่เพราะเราทำได้ เราทำได้น้อยมากคือเดือนนึงเราทำได้ไม่เกินยี่สิบอันถ้าเราไปโฆษณาแล้วเราก็ทำไม่ได้อยู่ดีฮะถ้าจะเปิดลักษณะนี้ก็ต้องต้องมีใจรักอะครับเพราะว่ามันมันมันไม่ค่อยมีรายได้หลักเท่าไหร่เพราะถ้าเราทำงานประเภทนี้มันจะเป็นอุตสาหกรรมไม่ได้มันจะเป็น mass product ไม่ได้มันจะเป็นงานแบบงานภาพวาดงานศิลปินอย่างเงี้ยฮะ แล้วเป็นงานใจรักจริงๆ ส่วนการสืบทอดรุ่นในรุ่นที่สี่นี้ ทางผมก็พอดีมีลูกสาวอยู่สองคนส่วนคนหนึ่งเขาไม่ได้เรียนทางด้านอาร์ตมาก็คงคงคงไม่ได้มีลูกสาวคนโตครับที่เรียนศิลปากรด้านวัฒนศิลป์ผมก็เคยสอนแกไว้แต่ตอนนี้ช่วงนี้แกก็ยังทำงานบริษัทโฆษณาอยู่แต่แกก็พอทำได้เพราะเคยมาฝึกแต่ผมผมก็บอกแกว่าถ้าอีกหน่อยก็เบื่องานบริษัทก็มาทำที่ร้านได้ แกก็พอทำได้นะครับก็หวังว่าแกจะมาสืบทอดให้ใช่ครับเพราะว่างานงานงานของเรานี่จะสืบทอดภายในครับเพราะงานล็อกเก็ตระบายมือมันมีขั้นตอนเยอะเราไม่ได้สอนใครฮะ เพราะถ้าไปไปดูแล้วไปทำเองมัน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 ทำยากครับเพราะการเผานี่เราเผาถึงห้าหกครั้งกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวนี้เขาทำกันเผาครั้งเดียวอย่างเงี้ยฮะมันจะงานมันจะไม่ละเอียดมันจะหยาบฮะฮะ แต่ลูกสาวเนี่ยพอทำได้แต่ว่าช่วงนี้ทำงานบริษัทอยู่แกก็ยังไม่คิดจะทำฮะ แต่คิดว่าน่าน่าจะน่าจะมารับเพราะแกเคยพูดพูดไว้ ว่าเบื่องานบริษัทแล้วแกจะมาทำ ครับสวัสดีครับ